ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้หนังสือพิมพ์สยามชนนะคะ มาร่วมกิจกรรม อ่าของท่านหลวงตาภูพานุดมธรรมนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเจอ แก๊งนางฟ้า ให้ท่านทั้งห้าท่านนี้ค่ะ รายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นาตยาซาผู รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้น ได้รับมอบหมายจากท่านนายกวิสรุตแก้วฝ่าย มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบงานด้าน สวัสดิการสังคม งานส่งเสริมผู้สูงอายุ และงานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ค่ะ วันนี้มีทีมงานมาด้วยนะคะ ขอให้แนะนำตัวเองค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะดลฤดีเมืองสูงนะคะ
ดัง
หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ สลักจิตสนคณาวงศ์นะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ ภักจิราพรบัวพลา ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบตขมิ้น
สวัสดีค่ะ พรทิพย์ประดาอินนักวิชาการตรวจสอบภายในค่ะ
ค่ะแล้วก็จะขออนุญาตให้กล่าวถึงกิจกรรมงานวันนี้ที่ได้รับมอบหมายมาร่วมงาน แล้วก็ ถ้ายังไงก็ฝากกิจกรรมทางอบตได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นและก็พี่น้องชาวตำบลขมิ้นของเรานะคะ ในพื้นที่หมู่หนึ่งนี้รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมหล่อพระพุทธโคตมะทันใจนะคะ
ทันใจ
ซึ่ง
อยู่ด้านหลังเรา
จะเป็นแหล่งที่ใช้เรียนรู้ในการศึกษาธรรมะ และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะคะ ปกติจะมีงานกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมประเพณีในเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ มีงานประจำก็คือจะมีงานเกี่ยวกับงานประเพณีก็คืองานสี่เผ่า
ค่ะ
นะคะ ก็คือชาวตำบลขมิ้นของเรามีทั้งหมดสี่เผ่านะคะ
ค่ะ
ก็มีเผ่าโซ่
ค่ะ
เผ่าลาวเผ่า
ค่ะย้อ
ย้อ และเผ่าภูไทยนะคะ ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ตามตำบลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในหมู่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเผ่า
ไทย
ภูไทยนะคะ ก็จะประกอบด้วยเผ่าภูไทย
ค่ะ
แล้วกิจกรรมมีกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ทางท่านนายกวิสรุตแก้วฝ่ายได้มอบนโยบายไว้นะคะ ก็คือในเรื่องของการส่งเสริม กิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุมีการละเล่นในช่วง สงกรานต์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวการละเล่น
ค่ะ เป็นบ้าน
กิจกรรมพื้นบ้านนะคะ
ก็คือจะรวมทั้งสี่สี่เผ่าสี่เหล่านี้คือมาอยู่ที่สถานที่นี้ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเราจะ พยายามจะรวมให้เป็นศูนย์กลางนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการ เป็นกิจกรรมภาคกลางวัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วก็กิจกรรมอะไรที่สามารถมาจัดสถานที่นี้ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงตรงนี้ที่ท่านหลวงตาอุดมธรรมได้ได้ฝากไว้แล้วก็
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการแหล่งเรียนรู้ศูนย์เรียน
แหล่งเรียนรู้ด้าน
ศูนย์
รู้
การเกษตร
การเรียนรู้ด้าน
นะคะ
ด้วย
การเกษตร
ใช่
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ใช่ ซึ่งในในองค์การบริหารส่วนตำบลของมิ่นของเราก็จะมีสภา เด็ก และเยาวชนนะคะ ในเรื่องของตัวนี้เราก็สามารถที่จะนำมาใช้พื้นที่ตรงนี้จัดกิจกรรมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาในเชิงแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ แล้วรองปลัดมีอะไรที่จะแนะนำท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง YouTube นี้ แล้วก็ให้
ท่องเที่ยวนะคะ
มาเยี่ยมสถานที่มาท่องเที่ยวสถานีมั่งคะเชิญ
จะมี ตรงนี้มีการหลอก
ค่ะก่อนอื่นก็คือคือก็คือโดยส่วนตัวก็คือมองว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะที่เราได้มีโอกาสหล่อพุทธะ
ค่ะ
หล่อ
โคตมะพุทธโคตมะ
พุทธโคตมะทันใจนะคะก็มีความภาคภูมิใจรู้สึกได้เสริมสร้างบุญบารมีนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เราอยากจะเชิญชวนณณตอนนี้นะคะดอกไม้เราก็กำลังสวย
ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
นะคะ กำลังสวยงามมากเลยนะคะก็เป็นจุดเช็คอินได้อีกจุดหนึ่งและในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตรงบริเวณนี้จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะก็โดยปกติเขาก็จะมีกิจกรรม
เล่นน้ำสงกรานต์ตรงนี้อยู่แล้ว
เล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสายนี้อยู่แล้วนะคะเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครอีกที่หนึ่งด้วยก็ก็จะขอเชิญชวนนะคะที่ จะร่วมทำบุญนะคะในการหล่อพระพุทธโคตมะทันใจหน้าตักห้าเมตรค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะแก่ตัวเราและครอบครัวนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะหนังสือพิมพ์สยามชนก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านทั้งทั้งห้าท่านนะคะพร้อมกับท่านนายกนะวันนี้ท่านติดภาระกิจราชการนะคะก็เลยให้ทั้งห้าท่านนี้ค่ะเป็นตัวแทนแล้วก็ท้ายคลิปนี้ก็ขออยากจะขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้นะคะท่านสามารถ
ใช่
ร่วมจิตศรัทธาบริจาคหรือร่วมทำบุญกับท่านหลวงตาอุดมธรรมที่แปลงสาธิตเกศแก้วอุดมธรรมนี้ได้หรือท่านอยากจะมาชมบรรยากาศสถานที่จริงเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ